เนี่ย
สวัสดีครับพบกับเตเต้ ลำเพลิน Official ครับมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งปะทะพ่อกานต์ชัย
เมื่อเวลานั้นนี่ พาไปจะไปขับไล่นั่งจันเทวีพร้อมลูกไม้สังทองจากนี้จากเรา
ฉากนี้ที่หลายๆคนรอคอยครับ
คิดมากคิดไปปวดหัวปวดเศร้าพี่น้อง
หมายถึงว่าถ้ามันเพชรหลุดอะไร ใช่
หม่อมฉันจันทนาถวายบังคมเพคะเสด็จพี่โดยทรง
ความสุขเป็นที่แก่เจ้าจันทาเอ้ย
ขอพระทัยเพคะเสด็จพี
เจ้าซื้อซัง
เสด็จพีเพคะ เสด็จพีสิบ่มัวกังวลจิตกังวลใจ คิดไปคิดมาให้หยังกันเพคะในเมื่อสิ่งที่เสด็จพีตัดสินพระทัยลงไปนะมันถูกต้องที่สุดแล้วเพคะเสด็จพี
มันแมนบ่ละจันทา
แม่แล้วเพคะและอีกอย่างหนึงนะเพคะ ท่านหัวหลวงของเราเนี่ย ก็ได้ทำนายดวงชะตาบ้านเมืองไปแล้วนะเพคะ
ท่านโหนเอกรัตนบุรีนะ
ท่านหัวเอกนี่แหละเพคะ ว่าเฮสีจันเทวีกับลูกน้อยหอยสังของมันน่ะเป็นกาลิบากาลิเมืองนะเพคะ
ปานนั้นติจันทา
บ้านนั่นแหละเพคะ ถ้าคือในพวกมันสองคนจะมาอยู่ในบ้านเมืองมันต่อไปนะแต่ถ้าเกิดเกิดเพคะเทพี
อ่า กลัวยังไงจันทา
กลัวว่า บ้านเมืองของเราน่ะสิเกิดภัยพิบัติยิ่งใหญ่ล่มจมเลยเพคะเทพี
ใจเย็นๆจันทา
อย่างไรเพคะ
พี่ว่าผมไม่เห็นเกิดขึ้นหรอกมันต้องมีทางออกอยู่แล้ว
อย่างบอกเพคะเทพี ฮัลโหล โอ้ยท่านนี่เนาะ นั่งเฮ็ดนาแล้วไม่ยิ่งติ้ง ว่าพี่สอนเขาบอกเขาจากกันจากหัวเลยบอกฮะ
ถวายบังคมพระเจ้าพระองค์ ที่แม่จะข้าคุณว่า มันเป็นความจริงทุกประการผู้ขายเบิ่งมาหลายต่างหน้าเปิดเบิ่งทุกอย่าง คำนวณแล้วคำนวณจังไหนจังไหนจันเทวีกับลูกน้อยหอยสังของมันเนี่ย จะเป็นกาลีบ้านกาลีเมือง อยู่ไป มีแต่สิ่งเกิดเหตุอาเพศอยู่ในภายภาคหน้า
สร้างหัวแล้วก่อนนะคะ
ให้เสื้อของเขา ผู้ขายแล้วทำได้แม่ที่สุดในโจกโลกฟ้าแห่งนี้เลย
เสื้อหัวแล้วเพคะเด็กพี่
ท่านโหน ท่านโหนทำไมไทยถักมาแบบไหน เราก็ว่าตามท่านโหนนั่นล่ะ ขอให้ไฟฟ้าประชารัฐของเรา ถึงเลขสามตรงวันสิมานี่นะ
พระองค์พระเจ้าค่ะ ผู้ขายอ่ะ เป็นโหรอยู่กับพระองค์มาหลายปีแล้ว ผู้ขายอยากได้รางวัลจากพระองค์จะจ้างได้เลยพระเจ้าค่ะ
อยากได้ยังล่ะ
ผู้ขายขี่รถเข้ามา เห็นซาเขานึกผูกอยู่น่ะ
อ่ะ
เขามันดำๆยาวๆพระองค์
สร้างแม่มึงกว่านี้นะ ฮะ มึงโมโหที่
เอียงนะพระองค์
ห่วย
โอ้ย
สมบัติเราบ่มีสั่ง
องค์หญิง รัตนาภรณ์
ค่ะ
เจ้ามาอยู่น้ำเราหลายฝ่าหลายปีแล้ว เจ้ามีความรู้สึกยังไงเนี่ยฮะ
แต่อยู่ซื่อๆได้ไหมคะบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงเลยไหมคะ
เด้อ
ว้าวดี บ้านเมืองของเจ้าเป็นไงสร้างแปลงแล้วไปนะ
วันนั้นแล้วไหมคะ
โอ้ย เริ่มสิ่งที่เราบอกเจ้า เจ้าก็ต้องทำตามเราฮะ เราบอกไอ้เพื่อนหรือวะ
โอ้ยอายืมเงินพระองค์เหรอไหมคะ
ถือน้อยเดียวก็ถือบัวหลาย ฮะ บอกเขามาเดี๋ยวนี้
บอก
ว่าเจ้าเพลงดีบ่ ฮะ เราสั่งเราเป็นบ่
นี่หยังครับพระองค์
อย่าไปกินก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวเป็นหยังเนาะ
สูตรมันใส่บ่ได้ โอเคบ่
บ่ใส่ก็ได้อ้วนเลยเพคะ
บ่ได้อ้วน คือใส่ชุดเดียว
ใส่มาไม่ใส่ได้เพคะ
เอาละ จันทา
ถัดมา
มื้อนี้เสด็จพี่ว่าราชการใหญ่เสด็จอยู่ พาเสด็จพี่เข้าไป
เป็นผู้เดี๋ยวจะมากันเลย คืออายที่ไหนคะ
กินตำบักหุ่ง เสี่ยนุ่นแล้วกินดู จันทาเขาต่อไปครับ
เชิญเสด็จค่ะ
เ
ลาสร้างว่าเปิดผ้า
เก็บหาง เก็บหาง
ลาสร้างว่าเปิดผ้ากัน เห็นตาฟางวังสามหมอ ละอ้ายมารอยามแลง น้องยามคนผู้ลงเอา ละสร้างบ่สมคำเว้าแท้น้องอาชา ผู้ลูกน้อง ว่างสาวหมอ สองเฮาเคยอาบน้ำไปทำเป็นบ่นี่ ลาเคยถูหลังให้ ลาเคยถูหลังให้พี่ สบู่มันดม สองเฮายังก็ลงมืออยู่ว่าละว่า สามหมอ หรือเพราะคุณโดนแทนละบ่ เงียบติดนี้ เอิ้นหาพี่ จนตะวันค่ำคอย บ่ลอยขึ้น โลให้น้องคนงาม เอ้ย โอ้ยนาง โอ้ยน้อง คนงามเอ้ย
สู้เขาเด้อเสี่ยนนท์เด้อ
วังสมอที่เราเป็นประวัติศาสตร์นา ที่ธรรมดาและเป็นเหลือ น้ำที่เสื้อที่ของใจฟังสมอยังหายังรอที่ของเราวันคงไม่ดี หากยังไม่ตายไม่ น้องยังก็รอว่าจะ อยากจะรักจริงหรือไงอยู่ไหนก็ตามไม่มา เอาตามที่สมองน้องรอเหมือนเดิม
ผู้ใดฟ้อนงามได้ผัวใหม่เด้อ
ว่าผู้ชายไทยเป็นกระเทยไปเมิดแล้ว สาวหมอลำอยากได้แนวดีๆ รูปหล่อพาก็พาทาง ลำสอดแจ้งยังขับรถต่อขอบคุณแม่ทาง ยังแค่พวกพอจบยังเป็นยังกระซาที่อาโดดยังพา ยามลำเมื่อยสิได้บ่นอ เรียกไอ้จ้า มักแล้วบ่ที่หล่อเด้พี่มักแล้วพี่อีหลีเด้พอสิได้บอกขอถามสามคำ มักเป่าฟังลำไปนำได้บ่ บ่โทรติดต่อมีบ่ มีบ่เนาะ คนเป็นศิลปินแล้วแต่รอ ขอมาได้น้องแต่งจังสีละสีละมือเป็นไอมาสอน ละเอียดละอ่อนหน้ามืดตามัว มักบ่าวฟังลำ อยากสิขอไปนำ ไปนำ ไปนำ ไปนำอยู่บ้าน เทคโนโลยีที่ปานจรวดหล่อจอกให้หวาน ยันแน่ใจเบื่อดึงอ้ายเข้าป่าป่าหิมพานต์ น้องลำอยู่เทิงหาน อย่าเสียอ้ายไป หัวใจเด้อเออ เจอหัวใจบ่ให้ไผมาแย่ง ขอร้องสองก่อน เจอหัวใจบ่ให้ไผมาแย่ง ขอร้องสองก่อน บ่าวฟังลำผู้ใดเอาเดือดร้อน เดือดร้อนตายแท้แน่นอน มักแล้วบ่ที่หล่อเด้พี่มักแล้วพี่อีหลีเด้พอสิได้บอกขอถามสามคำ มักเป่าฟังลำไปนำได้บ่ บ่โทรติดต่อมีบ่ มีบ่เนาะ คนเป็นศิลปินแล้วแต่รอ ขอมาได้น้องแต่งจะสีละสีละมือแต่ไทยมาสอน ละเอียดละอ่อนหน้ามืดตามัว มักบ่าวฟังลำ อยากสิขอไปนำ ไปนำ ไปนำ ไปนำอยู่บ้าน เทคโนโลยีที่ปานจรวดหล่อจอกให้หวาน ยันแน่ใจเบื่อดึงอ้ายเข้าป่าป่าหิมพานต์ น้องลำอยู่เทิงหาน อย่าเสียอ้ายไป หัวใจแม่เออ เจอหัวใจบ่ให้ไผมาแย่ง ขอร้องสองก่อน เจอหัวใจบ่ให้ไผมาแย่ง ขอร้องก่อน บ่าวฟังลำผู้ใดเอาเดือดร้อน เดือดร้อนตายแท้แน่นอน มักแล้วบ่ที่หล่อเด้พี่มักแล้วพี่อีหลีเด้พอสิได้บอกขอถามสามคำ สิได้บอกขอถามสามคำ มักบ่าวฟังลำอีหลีเด้อ
โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ
ร้อย